สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกับผมกันในเกม Left 4 Dead 2 นะครับผมซึ่งเป็นคลิปจากตอนเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เรากำลังพยายามจะข้ามสะพานนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ารอบนี้ไม่ง่ายเลย กว่าจะผ่านกันได้ทุลักทุเลกันมาก เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ <coughs> ไปรับชมกันเลย
บอกออกไม่ช่วยกูสักที
เฮ้ยโหรอบนี้มีพั่วว่ะ ว้าวว้าวว้าวแต่ไม่เคยใช้ขอลองหน่อย ว้าวว้าวว้าว
ไอตัวใหญ่
ว้าว
ๆเธอเขาเห็นป้ายร้านนี้เป็น
โอ้ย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 
เจอ
โอ้ยคนโดนซัดไปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
ทำไมทุกคนไม่ช่วยเลย
ช่วยแล้ว
ช่วยแล้ว
เราใช้พวกดินตีเลย
น้ำเขียว
เฮ้ยน้ำเขียว พวกขุดดิน
เธอเห็นแว่นเขาปะ
ในรถว่ะ
จริงอ่ะ
อืม
เฮ้ยปืนเนี้ยแหละ โคตรพ่อโคตรแม่ของปืนที่ดี
ไม่สงสารบอทเหรอบอทอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้บอทโดนขี่หัวนะ
บอทแม่งโดนซัดอยู่ข้างหลังตอนนี้
เออ
อุ้ยน้ำมันระเบิดดี ไป ไป รู้สึกระเบิดมันใกล้ตัวเรามากขึ้นหนีแป๊บ เอ้ยแม่งเอ้ย ข้ามันที
โอ้เหี้ยตกตึก
โอ้โหทำไม รับทรัพย์เยอะอย่างนี้อะ
เปิดประตูปุ๊บรับโชคเลยครับผมเอาเหมือนจะมีคนตกตึกนะอันนี้
ชุดด้วยตกตึก
งั้นกูจะกระโดดจากชั้น 3งั้นเหรอ
กระโดดลงมาเลยเธอ
เราผ่านด่านแล้วเราชนะแล้วตอนนี้เราถึงเส้นชัยละ ข้างหน้าปลอดภัยไปเลย หน้าปลอดภัยไม่เชื่อเดี๋ยวลองนี่
แล้วทำไมกูโดนยิงตลอดเลยวะ
ถอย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 
ไม่นะพยาบาลมีพยาบาลให้เก็บด้วย วิน่ากลัวมากเลยนี่
น้ำเขียว
โอ้ยน้ำเขียว
โอ้ย ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
มันมีทางสว่างเลยจะมีน้ำเขียวอยู่
โอ้
โอ๊ยขอโทษขอโทษ
นั่นกูเป็นอะไรวะน่ะ
เออ
ขอโทษขอโทษ
<laughs>
รู้ดีแล้วเกือบตายอีกแล้ว ยาก็ไม่มี
ไอ้อ้วกไอ้อ้วกไอ้อ้วก
แมวไม่คุยกับมึง
Oh, wow, I was saying there'd be some rides here. Get those.
โอ้ยผีแม่งมาเพียบเลยทุกคนแต่ว่าด้วยอำนาจของ ขั้วขุดดินทำให้พวกมันนั้นสตั๊กกันไปเป็นแถวๆเพื่อนมึงพร้อมเหรอเพื่อน
เหี้ยกูลงไปกูตายแน่
เพื่อนเดี๋ยวกูชาร์จมึงโอเคปะ
ลงไปเลยลงไปเลย
เพื่อนมึงมียาเขียวไหมเพื่อน เฮ้ยเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดเพื่อนมึงลงมาได้ชิบหายละ ชิบหาย แทงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยชิบหาย แม่งเอ้ยไม่มีตัวใหญ่ ทำไมเป็นกูอีกแล้ว วอดมึงต้องทนมึงต้องอดทนวอดวอดมึงอดทนไว้ บอด
เดี๋ยวร้อย เรามาอยู่ที่เดิม
ไม่น่าใช้ปืน เล็กเลย เฮ้ย <laughs> ไป เราไปกันดีกว่านะเราอยู่ที่นี่ที่เดิมมานานเหลือเกิน อย่า นี่ไง
โอ้ยใครยิงวะ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
โดนโดนโดน
<laughs>
หัน
โดน
ถึงแม้ตรงนั้นจะมีแค่ฉัน
มาดีโดนลูกศร
<laughs> ไม่ใช่ผมนะ
เลื่อนรถไปครึ่งเลย
ไป sorry sorry ไม่ได้ตั้งใจ
เกลียดการที่รถบอกว่าไม่ใช่รถแต่ว่าแบบหันมาปุ๊บไม่เห็นลูกศรกระจายใส่ตัว
<laughs> มีตรงนี้มีคน้เดียว
โอ ย
จะเป็นใครไปก็ได้นะ แม่งผีมันแก้แค้นแล้วตอนเนี้ย ผีมันแก้แค้นแล้ว จะยิงเชียวนะอันเนี้ยไม่น่ากลัวมาก ไอ้อ้วนว่ะไอ้อ้วนว่ะ
โอ้ย ใครปาไฟกันวะเนี่ย
อุ้ย AK47 ว่ะ
นั่นดิ
ตรงนี้มี AK47 ปลอดภัยทุกคนเราสามารถไปต่อได้เลย เอาวะ AK มันมันมากเลยเว้ย ถึงแม้เราจะได้ยินเสียงไอ้อ้วน เราก็ไม่กลัว
ตาย
Sniper ว่ะ
โอเคเอาแล้วกัน
I like the way this guy packs.
มันจะหล่อยกูซะแล้ว
อะไรไม่
อุ้ยล่วง
That zombie's got something.
ไอผีตัวนั้นแม่งเร็วมากเลยมันมีพยาบาลติดหลังไปด้วย
Reloading. Reload.
โอ้ยเอาคุณรอดได้ไงวะเนี่ย
เหี้ย
กูรอดได้อย่างไร ปะพร้อมละ ผมอยู่ตรงถนน ใหญ่นะครับ
อย่าโดดจากชั้น3โดดไม่ได้
หุยหุยหุย
Reloading.
Charger แต่ดูเหมือนจะมีคนลงมาไม่ได้คนนึงตอนนี้ มันต้องลงตามบันได
เมื่อกี้เขาล่วง
โอ้มันกระโดดมาเพียบเลย
โอ้ยอย่ามาเกะกะได้ไหม คนจะลงบันได
Reloading.
เอากูจะตายเฉยเลยกินยาแป๊บ
Little pick me up.
สดชื่น
Let's go.
อุ้ยพยาบาล
Come on, baby.
First aid kit here. Hold up, gonna heal. Careful.
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Throwing a bomb.
นี่ให้มีนดีกว่าให้มีน เดี๋ยวทำ challenge นะนี้ นี่
ขอบคุณครับ
Grabbing first aid.
ทำ challenge ด้วยการแบบว่าเอา โคแม่งต่อยกับแทงไร ไหนวิทย์วะ เสียงแม่งวิทย์ชัดๆวิเอเค เอาเฮ้ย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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
Reloading!
เรียกว่าพยาบาลที่ฮิวไปนั้นหายไปกับตา
เราก็โดนเราโดนกระซวกไส้แทนทุกคนไง
โดนกระซวกนะฮะ
ตรงนี้ไม่มีอะไร
Just take this.
อุ๊ยลูกซอง
Hey, some guns here.
ไม่ใช่ว่ะ คืออะไรวะเนี่ย
Taking the rifle. Take it.
คืออะไรวะเนี่ย โอเคขอบใจมากโค
เฮ้ย หีบ
คืออะไรมันคืออะไร
โอ้น้ำเขียวน้ำเขียว
อุ๊ยคืออะไรวะเนี่ย เจ๋ง
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยดึงโดนดึงคอโดนดึงคอ
ตายไปซะ
กินโค้กอยู่ดีๆก็โดนดึงคอ
โอเคทุกคน เรามาทางนี้นะ
เสียงมาแต่ไกลเลย
Ninja sword here.
น่ากลัวมาก อยู่ตรงหน้าต่าง ตายแล้วมีซามูไรด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
$5 goddamn
วัด
for an under the river tour? Well played, Rayford. Well played.
มีอีกแล้วรอบนี้เป็นมีนว่ะ
คุยโทษที ยิงหัวใครก็ไม่รู้
โอเค
ชื่อชื่อชื่อ
ดูดีดูดีดูดีกว่าตาที่แล้วนิดนึง
นี่เพื่อนเราไม่ไป
Last one in's a rotten egg.
อุ้ย
Lights on.
ชิบหายละ
น่าจะยังช่วยไม่ได้ตอนนี้นะ
โอ้ย
แต่ว่ามีนน่าจะไม่ไหวว่ะ
เอ้ยวิทย์
Nope. I think we just became long shots.
ไอ้เหี้ย
มานอนคู่กันเลยอะ
You're not gonna die on me, are you? Hold up. Come on, still lots to be done.
มีนได้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะ นี้
You're welcome. Healing!
ไหนๆก็ไปแล้ว
That worked.
ก็เจอในอนาคต
นั่งกินขนมดูรอ
ขออนุญาตขึ้นจากน้ำก่อน
ได้เวลากินชีสเค้กแล้ว
Grabbing puke.
เขามีพยาบาลด้วยว่ะ
ขึ้นก่อนไม่ไหวละ
พยาบาลเยอะมากเลย
เราสามารถเลือกคนดูได้ไหมอะ
ได้นะ
เรากดตรงไหนอะ
สกอร์เมาส์ปะ
พยาบาลพยาบาลปืน
Grabbing First aid.
อ๋อนี่ไง
น้ำเขียวนี่
เร็วๆทุกคน
แล้วเพื่อนกูอยู่คนเดียว
เร็วๆทุก
นั่นไง มีนโผล่มาแล้ว มาช่วยมีนก่อน
นะถูกมาแล้ว
ตรงนู้นมีพยาบาลด้วย
กลับไปเอาปืนกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ได้เลย เอาอ๋อมีพยาบาลอยู่แล้ว
Hello.
มาเลยมีนนี่มีพยาบาลได้เก็บด้วย
Only way.
โคตรแบบว่ามาได้ยังไง
อุ๊ย
Jockey!
พร้อมไหมทุกคน
มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว
มีน้ำเขียวยื้อเวลาอยู่ พร้อมนะ 3 2 1
I opened it.
ไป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 
มีน้ำเขียวยื้อเวลาอยู่
Fire spit
ระวังน้ำเขียวมัน
We need to find a ladder.
ขึ้นในตรงนี้ให้ได้
Thank God.
ขึ้นไปได้แล้วทุกคน
Come on!
ไอ้โคแม่งช้า
เร็ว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 
Charger around, get ready.
โอ้ยมันบุกเข้ามาแล้ว
Back in the water.
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย
แม่งติดแม่งติด ติดผี
อย่าดึง ไม่น่าปืนหมด
ๆเดินมาเดินมาเดินมา
ผีแม่งทุบอยู่เลย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อยู่ ผีแม่งมาเพียบเลย โอ้ยแม่งมาจากไหนไม่รู้
ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
โอ้ยชิบหายล้มล้มล้ม
เธอกันก่อนเธอกันก่อนเธอกันก่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
Healing.
เอา
I need this.
แล้วอยู่ยาก็เต็มเฉยอะไรคำนั้นเนี่ย <laughs> แหลมแหลม
มันมีผีที่มัน พกยามาด้วยมาตายข้างหน้า
แจ่มเลยงี้
ไปไปไปขึ้นข้างบนกัน
Safe room!
ปืนกระสุนผมแล้วอะ
นี่ไงเจอห้องเซฟแล้ว
ขอฮิวก่อนแป๊บนึงได้ไหมอะ
เย้ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ละกันนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย